ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงDallasแล้วนะคะ ตอนนี้เวลา1 ทุ่มนะ แต่ว่ามืดตื้อๆเหมือน3 ทุ่ม เราต้องขับเลยDallasขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่าโรงแรมที่เราอยู่อยู่แถวเมืองชิงเรโน่นะ ก็คงอีกประมาณเท่าไหร่ครึ่งชั่วโมงเนาะ รถไฮเวย์ก็คือ รถเยอะนะ แล้วก็มีติดเป็นช่วงๆ เพราะว่าอุบิเหตุนะเกิดตลอดเวลานะในเท็กซัสที่สังเกตนะ คือไม่ว่าจะไฮเวย์ไหนก็แล้วแต่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีอุบิเหตุเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีอุบิเหตุนะคะ อันนี้ก็ช่วงนี้โล่งนะ แต่เมื่อกี้เพิ่งติดมาอยู่ๆนะเพิ่งมีอุบิเหตุมานะ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มโล่งแล้ว เดี๋ยว ก็จะถึงโรงแรมแล้วเดี๋ยว ค่อยเจอกันอีกครั้งนะคะ นี่DallasมีใครคิดถึงDallasบ้าง สวยนะ
ทำไปเออ เนี่ยล็อบบี้อยู่ไหน
ได้แล้วไม่ต้องนั่งตักลาดแล้วเนี่ย
นี่
ถึงแล้ว
อุ้ยป่าน
ฮะ อันนี้ของสำหรับเช็คอินสำหรับเช็คอินเราเช็คอินอย่างเดียว
ไม่จอดเบี้ยวจัง
เดี๋ยวค่อยอยาก
เมื่อกี้เข้ามาด้วยความรวดเร็วนะคะ ยังไม่ทันได้ถ่ายให้ดูนะ นี่พอเดินเข้าประตูห้องมาก็ มีที่ทำครัวเล็กๆนะ ตู้เย็น ไมโครเวฟ เตาอบ ที่ล้างจานมีหมดนะ เอ๊ะ เตาอบมีไหม ก็ไม่มีเตาอบ <laughs> แล้วตรงนี้ก็เป็น sofa bed นะคะ ป่านเขากางออกมาแล้วนะ แล้วก็มี โต๊ะทานข้าว นี่คือห้องน้ำ แล้วก็มีห้องนอน2ห้องนะ เป็น queen size bed นะ 1ห้อง อันนี้2ห้อง ในห้องก็มี นี่นะ ทีวี มีเท่านี้ค่ะ ง่ายๆนะ มีที่แขวนผ้าตรงนี้ ตรงนี้เป็นตู้ เก็บเสื้อผ้า แล้วก็ อาหารเย็นของเด็กๆ อันนี้เอามาจากบ้านนะ ไก่เปรี้ยวหวานนะ คล้ายๆไก่ คล้ายๆ ไม่ใช่ไก่เปรี้ยวหวาน ไก่ เหล้าแดง ระวังร้อน เอาล่ะ อร่อยไหมคะ
โอ้
ร้อน แต่อร่อย อร่อยไหมพี่มี่
เออ
โอเคค่ะ เราแผนให้อาบน้ำหมา แต่ว่าพวกคุณเราอยู่ในโรงแรมตอนนี้ก็ต้อง
ลงไปเลย
ทำ ลงไปเลย
ชอบไหมชอบไหม ชอบไหม ชอบไหม อืม ทำไมอ่ะลง
เดี๋ยวยูก็ทำ Rex
เออ ลงเอามาด้วยกันไหมลงมาด้วยกันลงด้วยกันเลยไหม
โอเค ข้าวเดียว Rex นะ
งั้นแล้วเอาสบู่มาก่อนเอาสบู่แชมพูให้บาก่อนแชมพูบาตรงเนี้ย
แชมพูนะคะ not sponsored
อืม อืมโอเค อืม สนุกไหมสนุกไหม ลงไปก่อนลงไปก่อน
อาจจะนั่งตรงนี้
เนี่ยบาให้มันอย่างนี้ นี่
โอเค โอเค เก่งแล้วเนี่ย Rex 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 ไม่กล้าเลย
เด็กเห็นชะตากรรมยังเห็นชะตากรรมยัง เห็นชะตากรรมยัง มัน
It's okay. It's okay.
ทำไมอย่างนั้นล่ะ อืม
ลงตักเลย
ไม่ยอมลงเหรอนี่ แม่น้ำอุ่นๆสบายมากเลย สบายกว่าที่บ้านเราอีกที่บ้าน
Wait, เราทำแบบนี้ได้ไหมดูมันจะ react
เดี๋ยวไม่ได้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 พอแล้วเดี๋ยวมันเยอะมันตื่นเต้น เอาไว้อย่างนี้ก็ได้แต่ตา เสื้อผ้าอยู่แล้วเราจะเก็บไป อืมอืม อืม
ตีลังกาตีลังกา
เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร It's okay It's okay ล้างหน้า
ถูถูถู Rex. Come here, Rex. It's okay.
อืม อืม เป็นยังไง
It's okay, Rex.
เป็นยังไง รอ ล้างไม่สนิทไม่สะอาด
หมาเหม็นก็เป็นแบบนี้แหละ
อืม นี่มาเหม็นเหรอก็พออ่ะ โอเค เดี๋ยวแชมพูตรงนิดนึง ตรงหลังหูนิดนึง ให้สะอาดสะอาดเนาะ อืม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  อืม ไป สบายดีออกใช่ไหมอ่ะ สบายไหม
You Rex say
สบายไหม อืม แล้วเราไปที่ตัวมาให้บ่าไปไปตัวเอาตัวมาให้บ่าไปที่ตัวจุด
ฮะ ผ้าเช็ดตัว
นะ มีไหมล่ะ
Hello Hello Hello
ทำให้ตรงไหน ตรงไหนนะที่แม่บอกว่าหนังมันเยอะหนังมันลอกๆนี่ตรงไหนนะ
Passion fruit ตรงท้องเยอะๆเลยเพราะมันชอบนอน บนหญ้าอะไรแบบเนี้ย
เอ๊ะ ไม่ใช่ตัวหมาสิลูกไม่ใช่ตัวหมา
โอ้
เอาอย่างนี้
นี่นะ
อืมมา อืม โอเค
Ricky boy, Ricky boy, Ricky boy, Ricky boy.
เอ๊ะ อ่ะ อืม
โอ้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 
อืมมาแล้ว มา เป็นยังไง ตายอยู่แล้ว ว้า อู้หยา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชอบน้ำไม่ใช่เหรอเมื่อวานนี้จะไปว่ายน้ำไม่ใช่เหรอเมื่อวานนี้จะไปว่ายน้ำใช่ไหมอ่ะ ที่ไปเลคอ่ะที่เปิดแม่คุณ
จะช่วยจะช่วย เห็นไหมดึงตรงนี้
อยู่ในน้ำลงอยู่ในน้ำไปไป มาติดน้ำละติดน้ำแล้วติดน้ำแล้วต้องลงแช่น้ำหน่อย แช่น้ำหน่อย อืม อืม สบาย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  สบายสบายโอเคสบายสบายเห็นไหมนี่
สบายสบาย
เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมหอมเลย หอมเลย
โอ้ยฟิน <laughs> สองต้องเยอะ
ช่วยกันเหรอช่วยกัน ช่วยปลอบใจเหรอ
ไม่สนใจ
โอเค โอ้ย
โอ้ ยฟินก็บอกเลย it's okay ไม่ต้อง
ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจเห็นไหมไม่ต้องตกใจไม่ต้องช่วยกันต้องมาช่วยกัน
เยอะ
อ้าวผมไม่ไง ทำไมอ่ะ เมื่อวานยังอยากว่ายน้ำอยู่เลยไม่ใช่เหรอ เมื่อวานยังอยากว่ายน้ำอยู่เลยไม่ใช่เหรอ เมื่อวานยังอยากว่ายน้ำอยู่เลยนะ ใช่ไหมคะ อือ เมื่อวานยังอยากว่ายน้ำอยู่เลย
เปียกไปหมดเลยอะโอ้
โอ้ ดีมากดีมากดีมาก เมื่อวานยังอยากว่ายน้ำอยู่เลย ไม่ต้องกลัวลูก
He's shaking.
คนเก่งคนเก่ง คนเก่งดีมากเอาให้ตัวมาให้ป๋าหน่อย ให้ตัวมาให้ป๋าหน่อย
Oh.
พอแล้วพอแล้วไม่เอานี้เจ็บเจ็บเจ็บ
Okay, come on, let's go, let's go.
อย่ามาประกาศมา
Let's go, wait.
มาช่วยมา
Come on, let's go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 .
โอเค
Let's go. Let's go, let's go, let's go. นี่นะคะเอาเข้าไปในกรงแล้ว
เข้าบ้านเลยไปเข้าบ้านไป นะสะอาดแล้วหอมแล้ว
อือหือ
เฮ้ย ดูบาที่เปียก
เปียกแฉะเลย
เปียกแฉะหมดเลย
สะบัดนะโอเค
นะ
เสร็จแล้วค่ะ
วันนี้เรามาเที่ยวมิตสึวะนะคะ เราอยู่ที่ เมืองเคลโนนะ Dallas เท็กซัส แล้วเราก็จะมา ดาร่า อุ้ยขนมญี่ปุ่นเต็มหรอ โอ้ย โอ้ยขนม เฮ้ยน่าทานทั้งนั้นเลยอ่ะ อุ้ยพิมพรไม่ได้เจอขนมญี่ปุ่นมาเป็นแรมปี น่าทานเนาะ เอ้ยตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น ตื่นเต้น อุ้ยอ่านก็ไม่ออก ไม่ลองไม่รู้หนึ่งกล่อง อ่ะคุณดาร่า คุณดาร่ามาซานริโอซะแล้ว
1,500 เยนเป็นกี่ดอลลาร์อะ
1,500 เยนก็450 บาท
ฮะ
10 กว่าเหรียญน่ะทำไม
ชื่อที่ราชา
10 กว่าเหรียญ
เดี๋ยวค่อยกลับมาเดี๋ยวค่อยกลับมา
คิโนคุนิยะไง
บ้านลูกละ12 เหรียญ
โอเคแล้วไปดูคิโนะคนนี้ไปดูคิโนะคุนิยะไม่ได้
เขาอยากไปดูคิโนะอ่ะเดี๋ยวค่อยออกมาดูได้ไหมอ่ะ
มีเนื้อวากิวด้วยสั่งซื้อได้
เหรอ
สั่งแล้วเขาส่งจากญี่ปุ่น
นี่ร้านนี้ขายเนื้อวากิว เขาเปิดถึงสิ้นปีเท่านั้นก็คงไม่ได้กิน แล้วก็อันนี้มี ลูกพลับมาจากญี่ปุ่น ลูกละ12เหรียญค่ะ ลูกละ12เหรียญ ถ้าเป็นที่อเมริกาคือ พาวละ99เซนต์ นี่อาหารญี่ปุ่น ดาร่า ดาร่า นี่ไง เอาไหม อย่างเงี้ยเอาไหม
หืม
อย่างงี้เอาไหม
คืออะไรเนี่ย
ไส้ไข่ ไส้ไข่
ไม่ชอบ
ไม่ชอบไข่ เอาเดินไปดูก่อน นี่ข้าวหมูทอดนี่ไงเนี่ยคัตสึด้งไง
อืม
เอาไหม ไม่เอา เอาเดินไปนู้น ฮะ เดินไปก่อน เป็นไงพี่เอาใส่เข้ามาก่อน ดาร่า ดาร่า ล่าหา ดาร่า นี่ไง อันนี้เอาไหม chicken คาราเกะเป็นไก่ทอดอยู่ข้างในเอาไหมคะ
เป็นอะไร
ฮะ เอาป่ะเอาหยิบมาอันนึงสิ หรือจะเอา beef อันนี้เนื้อย่าง beef ยากินิกุ หรือจะเอา chicken คาราเกะ เอา beef เหรอ โอเค
นี่นะคะผู้ชม
โอเค เอาวาง
อันนี้อะไรอ่ะ
นี่ seasonal item มัตสึตาเกะ mushroom Basque cheesecake ก็คือเป็นแบบ typical ซูเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่นเนาะ เหมือนกับ UFM บ้านเรานะคะ มีของญี่ปุ่นทุกอย่าง อะไรเซล อ๋อ พวกบาร์บีคิว แหมถ้าบ้านอยู่แถวนี้นะจะซื้อ นี่นัตโตะ นี่เรายังต้องเดินทางไกล นี่ขนมญี่ปุ่น อ้าว นี่มาจากเมืองไทยอ่ะ มีภาษาไทยด้วย มีภาษาไทยด้วยอ่ะ ตลกดีค่ะ ชิ้นละ2เหรียญกว่า แล้วก็มีพวกเนี่ยโมจิ พุดดิ้ง นี่เป็นพวกปลา นี่ไข่ปลา เห็นแล้วคิดถึง UFM บ้านเราแหละเนาะ คิดถึง UFM นี่สำหรับทำพวก อ๋อนี่บากิวนะ น่าทานจัง พุดดิ้ง มันก็คือจะราคาแพงหน่อยเพราะว่าส่วนใหญ่มันเป็นของนำเข้าเนาะ นี่ ทอมมี่ เอาอะไร ได้อะไรอีกเปล่า โอ้ขนมเต็มเลยอ่ะ นี่อะไรเหรอ
เอาแล้ว
แค่นี้เหรอ เคยกินเหรอเนี้ย เนี่ยอันเนี้ยไม่ซื้อไปฝากเพื่อนเหรอ super lemon แพงเอ้ยเออเปรี้ยวสุด อ๋ออันเนี้ยเหรอ
นี่อยากกินโมจิ
ก็ไม่ซื้ออ่ะ แต่เดี๋ยวไปกินไอ้นั่นนะโบบ้า โอ้ยละลานตาละลานตาค่ะเต็มไปหมดเลย ขนมอะไรไม่รู้ อยากกินทุกอย่าง <laughs> ไปดูทางนี้ต่อนะ อ๋อนี่เป็นพวกขนมแบบขบเคี้ยว จักกะบี้จักกะบี้ นี่หวานชอบทานอันนี้นะ แต่ว่าที่เบอร์มิงแฮมก็มีขาย เป็นแบบขนมยอดฮิต แล้วตรงนี้มี เป็นแบบ food court เล็กๆนะคะ นี่ค่ะแบบว่าอยากจะกรี๊ด ตรง ใกล้ๆทางออกเขามี ร้านไอ้นี่ด้วยนะคิโนคุนิยะ คือแบบคิดถึงมากๆ แต่มันไม่มีหนังสือ art craft ขายนะหวัน อยากได้หนังสือแบบการฝีมืออะไรเงี้ย แต่มันไม่ เอ๊ะหรือว่ามีอ๋อมีอยู่ตรงนี้นิดหน่อยมั้ง อ๋อนี่นิด อ๋อมีนิดหน่อย มีนิดหน่อย นี่เรามา
อ๋อก็อยู่หน้าร้านเขาไม่น่าเข้าไปซื้อ
อีกแห่งหนึ่งคือร้านโซมิโซมินี่นะ เราจะไปซื้อไอติม soft serve ใส่ปลานะคะ ใส่วอฟเฟิลปลา
นี่นะคะสภาพ
นี่ดูปลาเขานอนอยู่เต็มไปหมดเลย นอนอ้าปากเต็มไปหมด โอ้ยสวย อือหือนี่อะไร โชว์หน่อย
นั่งเก้าอี้ได้นะไม่ใช่ว่าเขามี
คืออะไร เขานั่งอยู่อะดิ อันนี้
เดือม
ไหนดูสิ ไหนขอดูใกล้ๆก่อน โอเค ชิมสิ
Oh, it tastes like Biscoff cookie butter.
เหรอ โอ้ย โอ้ย
อ่ะ
อืม อืม
ที่ทานอยู่นี่คืออะไรครับ สัมภาษณ์
Crème brûlée เครปค่ะ
เขาเรียกว่าเครปบรูเลครับ
เออ crème brûlée อะไรวะ
<laughs> เรียกผิดนะครับเขาเรียกเครปบรูเล
ไป
เป็นเหมือน
กินยากอะปาน
ทำไมอ่ะ
โอ๊ย
เล่น
ไม่กินมันในชามดีๆอ่ะ
มันไม่ยอมกินในชาม
เอ้า กลายเป็นว่าต้องกินกับพื้นเหรอเดี๋ยวนี้ เห็นไหม เห็นไหมมันก็กิน
เร็กซ์ไม่กิน
เคี้ยวกันกรุบกรับกรุบกรับ
อืม
ไม่ต้องออกมา
นี่เห็นไหมมีอยู่ในชามอยู่ตรงนั้นมันก็ไม่กิน
ฮะ
มีอยู่บนชามตรงนั้น
มันไม่เห็นเปล่า เฟรนไปกิน น่ะในชาม นั่นน่ะไม่กินเว้ย โอ้ยต้องป้อนค่ะต้องป้อน